สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้นะคะ ช่องไทยนิยมคามสวยของคุณแม่ ขออนุญาตลงคลิปผ้าคลุมไหล่นะคะ เพราะมี เอฟ ซี สายบุญนะคะ คุณอำไพนะคะท่านอยากดูผ้าคลุมไหล่อย่างดีนะคะ คุณแม่ก็ ไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะ เพราะว่า ถ่ายรูปไม่ไหวค่ะมันเยอะนะคะ ก็เลยขออนุญาตลงคลิปนะ เพื่อจะให้ เอฟ ซี ท่านได้ดูว่าผ้าคลุมไหล่ของเรา เอาผ้าคลุมไหล่ของคุณแม่ เกรดพรีเมียมก่อนนะคะ พรีเมียมนะคะพรีเมียมราคาอยู่ที่พันสองร้อยบาทนะคะ แต่ช่วงโปรโมชั่นนี้นะคะ คุณแม่จะโปรโมชั่นให้อยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะผืนละหกร้อยบาท ชอบผืนไหนลายไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย ชอบแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ค่ะแม่สวยสกลนครนะคะ เอาผืนแรกเลยค่ะ เป็นพรีเมียมนะคะ ย้อมเปลือกประดู่ค่ะ พรีเมียมย้อมเปลือกประดู่นะคะ ตัวนี้อย่างดีเลยนะคะ อย่างดีเลยนะคะพรีเมียมนะคะพรีเมียมย้อม เปลือกประดู่หมักโคลนนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นให้อยู่ที่หกร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาทต่อเที่ยวนะคะ ต่อเที่ยวหมายถึงว่าท่านจะสั่งสิบผืนก็เสียค่าขนส่งห้าสิบบาท สั่งผืนเดียวก็เสียค่าขนส่งห้าสิบบาทนะคะ วันนี้คุณนะคุณแม่ลงแม่สวยพาแซ่บแต่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ หลังจากยกคลิปเสร็จก็ต้องไปกินข้าวนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เวลาพูดรู้สึกหอบนะคะ เพราะว่าข้าวยังไม่ได้กินนะเที่ยงแล้ว ผืนละหกร้อยบาทนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ ขอความกรุณาท่าน F นะ F แล้วก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย แล้วก็โทรหาคุณแม่ทันทีเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แม่สวยสกลนครค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะผืนที่หนึ่งค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยผ้าตรงนี้สวย ผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองยิ่งสวยลายสะเก็ดทำค่ะ ตัวนี้ยังอยู่ในเปลือกไม้อยู่นะคะ เปลือกประดู่นะคะ หมักโคลนนะคะ นิ่มมากดีมากสวยมากนะคะ ทอกว่าจะได้นะหกเดือนก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ลายนี้ลายสะเก็ดทำนะคะ สวยมากเลย ยาวสองเมตรกว่าๆนะคะ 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 ตัดชุดก็สวยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่อย่างดีเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ลายเสียบสนนะคะ เสียบสนหมายถึงว่า ลายเสียบเป็นต้นสนนะคะสองด้านเลย กว้างใหญ่ไพศาลสวยงามมากนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลสวยงามมากค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ค่ะ สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แม่สวยสกลนครค่ะ นะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ
ยี่ห้อซัมซุงยี่ห้อโอโป้ ยี่ห้อไอโฟน ยี่ห้อมรดก
ต่อมาค่ะ คุณแม่ยังอยู่ในคลิปผ้าคลุมไหล่อยู่นะคะ อยู่ในคลิปผ้าคลุมไหล่ลายของเราจะไม่ซ้ำกันนะคะ ลายของเราแต่ละผืนแต่ละลายก็จะ limited นะคะ limited นะคะก็คือ มีผืนเดียวเท่านั้นเองค่ะ สวยมากนะคะ ขอบอกหอมคลาเปลือกไม้ โอ้ยหอมหอมหอมตัวนี้สี่ตะกอลายลูกแก้วทอมือนะคะ ไม่ใช่มัดย้อมนะคะ ทอมือสี่ตะกอเป็นของดีจังหวัดสกลนครพรีเมียมค่ะ ปกติคุณแม่ขายที่พันสองร้อยบาทค่ะ ที่อื่นก็ขายอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ แต่แม่สวยไทยนิยมคามสวย ขายอยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแท็กมา แคปนะคะ แล้วก็โทรหาคุณแม่ได้เลย โทรหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา ลายนี้ก็เป็นลายสะเก็ดทำนะคะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ คลาสสิกมากเลย คลาสสิกนะ หรือคลาสสิกพูดไม่เป็นนะคะ ก็คลาสสิกแปลว่าพรีเมียมอะไรก็ช่างนะคะ พูดไม่เป็น limited แปลว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะพูดตามเขามา เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษโปเป็นนะคะ แต่วันนี้ขอพูดอีสานนะคะ แต่จริงใจค่ะ พูดอีสานแต่จริงใจพันสองเหลือหกร้อยแคปมาเลยค่ะ แคปหาคุณแม่เลยนะคะ แคปแล้วตัดชุดก็ได้ คุณแม่ตัดให้ได้นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นเอง โหลายนี้หมี่โบราณค่ะ ลายนี้ลายหมี่โบราณนะคะ โหสวยมากเลย หกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปด ชุดคุณแม่ใส่นี่คะ ถ้าใครอยาก เอฟ เอฟ เลยนะคะ โปรโมชั่นให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาท ยังไม่เคยใส่นะคะ เพิ่งใส่ถ่ายรูปนี้ กะว่าจะใส่วันนี้นะคะ กะว่าจะใส่วันนี้ทั้งวัน แต่ถ้าแคปมานะคะ คุณแม่ก็จะถอดเลย พันห้าร้อยบาทนะคะ อกสามสิบหก เอวยี่สิบเก้านะคะ สนใจแคปแคปเลยนะคะ
ลูกค้าไป
คุ้มค่ามากเลยสวยมากเลยนะคะ
บอก
คุ้มค่ามากสวยมากเลยนะคะ คุ้มค่ามากสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย พันห้าร้อยบาทนะคะ ผ้าผืนนี้หกร้อยบาทนะคะ ต่อเลยค่ะต่อ
ถ้ามันนั่นกับกองไว้เป็นกองกองเลยรหัสเจ้านี้
ลายนะคะ ลายสวยมากนะคะ ลายมงกุฎเพชรนะคะ ลายมงกุฎเพชรค่ะ สวยมากเลย มีสะเก็ดธรรมอยู่กลางนะคะ มีสะเก็ดธรรมอยู่กลางค่ะ สวยงามพระรามเก้าเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองจากราคา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนสุดท้ายแล้วค่ะ เปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้ผืนสุดท้ายแล้วค่ะ ลายจะไม่ซ้ำกันสักลายนะคะ ลายจะไม่ซ้ำกันสักลายเลยนะคะ ตัวนี้ทอธรรมชาติ ทอมือธรรมชาตินะคะ เปลือกไม้หมักโคลนอย่างดีค่ะ หมักโคลนอย่างดีนะคะ ของดีจังหวัดสกลนคร นะคะ ต่อไปเป็นคลามค่ะ เป็นคลาม คลามพรีเมียมค่ะ คลามพรีเมียม ครามพรีเมียมนะคะ อย่างดีเลย สวยมากนะคะ ยาวมากใหญ่มากหมักโคนเรียบร้อยสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะผืนละหกร้อยบาทค่ะผืนละหกร้อยบาทใหญ่ยาวนะคะ ใหญ่ยาวสวยค่ะหกร้อยบาทนะคะ สนใจผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แม่สวยสกลนครนะคะ ทักหาคุณแม่เลย ผ่านเลยนะคะผ่านเลยนะต่อมาค่ะ ลายสเก็ตทำค่ะ เห็นไหมคะราคาติดไว้ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะเองนะคะ ลายสเก็ตทำค่ะ ลายสเก็ตทำนะคะ อยู่ที่หกร้อยค่ะ อยู่ที่หกร้อยค่ะ อยู่ที่หกร้อยนะคะ พรีเมียมนะคะ จากราคา พันสองร้อย ลดเหลือ เก้าร้อย วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้หกร้อยบาท เท่านั้นเองนะคะ ลายจะไม่ซ้ำกันสักลายเลยนะคะ ต่อมาก็พรีเมียมเหมือนกันลายนกยูงค่ะ ต่อมาก็พรีเมียมเหมือนกันลายนกยูงโอ้ยคันมูดัง ลายนกยูงนะคะ ลายนกยูงค่ะ สวยมากนะคะ โปรโมชั่นเท่าเดิมค่ะหกร้อยบาทค่ะ สนใจผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยกล่องดากมาใส่กล่องคักเลย
แม่ขอโทษกันแม่
ดากกี่กล่องอยากโพส
นะ
แซวลูกเล่นนะคะ แซวลูกเล่นนะเห็นแต่ดากนกยูงเห็นแต่ดากนกยูงแต่เห็น ผ่านเลยนะคะ ผ่านเลย ต่อมานะคะ ริมสีม่วงนะคะ ลายดอกกุหลาบค่ะ ลายดอกกุหลาบนะคะพรีเมียมค่ะ พรีเมียมนะคะ จาก เก้าร้อยห้าสิบ โปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ หกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปมาเลย ต่อมาค่ะ ลายหมีโบราณใหญ่นะคะ ลายหมีโบราณใหญ่ค่ะ สวยมากค่ะ ลายของเราจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ จะไม่ซ้ำกันแล้วงานเราพรีเมียมค่ะ พรีเมียมนะคะ พันสองเก้าร้อยบาท แต่เราขายหกร้อยบาทนะคะ
เอาคน
เราขายช่วงโควิดนะคะ สวยมาก
มันมันเก่ง
ชอบลายไหนผืนไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลย
เก่งได้คน
แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ เพราะผ้าเราจะหลากหลายมากมาย อย่าเพิ่งปิดคลิปก่อนนะคะ
เอ๊ะ
ลายสวยๆค่ะ ลายสวยๆนะคะ
มัน
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ
คือเฮา
ลายสวยๆนะคะ ดูให้จบนะคะ ดูให้จบนะคะ
เป็นมันก็
ท่านจะได้ของดีพรีเมียมราคาถูกนะคะ ผืนละหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
ที่เฮามันไป ถ้าคนบ่เป็นมันเด็ก
ลาย
เพราะยันมัน
ผีเสื้อน้อยค่ะ โอ้ ลายนี้มีผืนเดียว สวยมากนะคะ ลายผีเสื้อน้อย โอ้โห งามมาก ลายผีเสื้อน้อยค่ะ สวยมากค่ะ มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียว limited ค่ะ limited นะคะหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทนะคะ limited ค่ะ limited ค่ะ ดูได้นะคะหกร้อยบาท ต่อมาสีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะลาย หมีโบราณใหญ่นะคะ สวยมากค่ะสวยมาก หกร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยเลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครค่ะ โทรหาคุณแม่เลยนะคะ ของเราทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะลายจะไม่ซ้ำกัน เห็นไหมคะสวยมากพรีเมียมค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ พรีเมียมอย่างดีเลยนะคะทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะสุดแขนสุดขานะคะสองเมตรกว่าๆค่ะ สองเมตรกว่าๆนะคะแคบมาเลยนะคะแคบลายมาเลย ตัวนี้ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่ยิ่งยาวนะคะสวยมาก กัดสีเชียงกลางนะคะกัดสีเชียงกลางสวยมากนะคะ สวยจริงๆใหญ่มากยาวมากนะคะของเรายาวสองเมตรกว่าๆเลย ใหญ่มากยาวมากค่ะอย่างดีเลยนะคะ ใหญ่มากยาวมากอย่างดีเลยค่ะแคปหน้าจอค่ะโทรหาแม่สวยเลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอมาเลยนะคะ โอ้มีแต่ลายสวยๆค่ะ มีแต่ลายสวยๆนะคะ limited ค่ะไม่ซ้ำลายกัน ไม่ซ้ำลายกันนะคะซื้อกับแม่สวยการันตีค่ะได้ของดีแน่นอนนะคะขายใจนะคะไม่ได้ขายผ้า ขายใจก็คือให้ เอฟ ซี สายบุญนะคะ โอ้ผืนนี้สวยมากลายหางปลาวาฬ ลายหางปลาวาฬ limited ค่ะ ลายหางปลาวาฬนะคะ ลายหางปลาวาฬสไลด์อ่อนเข้มค่ะ two-tone ค่ะ two-tone ยังไงมีสีครีมสีฟ้าอ่อนแล้วก็ครามเข้มเรียกว่า two-tone นะคะ สวยมากค่ะหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ผืนหนึ่งหกร้อยบาท เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ ต่อมาลายแก้วปลา ลายแขวปลา ลายแขวปลาคือลายฟันปลานะคะ ลายแก้วปลาคือลายฟันปลาค่ะ สวยมากนะคะ limited edition นะคะ limited ค่ะ limited นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลย แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ ต่อมาค่ะต่อมา โอ้สวยมากเยอะมาก ขอยกสีส้มบ้างนะคะขอยกสีส้มบ้าง สีส้มก็สวยนะคะ limited นะคะ โอ้โหลายสวยมากนะคะลายดอกเกตมณีนะคะ ลายดอกเกตมณีสวยมากสีส้มนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ หกร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ โทรหาคุณแม่เลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ อืมสวยมากเลย สวยจริงๆนะคะสวยจริงๆนะคะซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ซื้อได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ หกร้อยบาทนะคะปกติพันสองร้อยบาท ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยาวทั้งใหญ่นะคะ สวยมากค่ะสวยมาก สวยมากค่ะ ต่อมาสีม่วงค่ะสีม่วง อืม สวยมากค่ะม่วงโทนน้ำตาลค่ะ ม่วงโทนน้ำตาลนะคะสวยมากเลยดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆสวยมากเลยนะคะ ดูใกล้ๆสวยมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะสวยมากเลยสนใจลายไหนผืนไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดค่ะ ผืนนี้ก็อย่างดีนะคะหกร้อยบาทเหมือนกันไม่มีเชิงค่ะ นุ่มมากดีมากนะคะนิ่มมากนะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจเรียบๆนะคะ เรียบๆไม่มีเชิงผืนนี้เลยผืนนี้เลย ผืนนี้เลยนะคะผืนนี้เลยสวยมากค่ะ ผืนนี้เลยนะคะผืนนี้เลยนะคะสวยมากเลย ผืนนี้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยสวยมากเลยแล้วก็สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปมาหาคุณแม่ได้เลยนะคะ สวยมากเลยหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะต่อมา อืมลายสวยนะคะ ลายสวยไม่ซ้ำใครเลยนะคะ เลือกเลยนะคะเลือกเลยนะคะสำหรับไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครวันนี้มอบสิ่งดีๆกับ เอฟ ซี สายบุญนะคะก่อนจะไปกินข้าวนะคะ ก่อนจะไปกินข้าวจะลงคลิปผ้าคลุมไหล่สองคลิปนะคะให้กับคุณลำไพนะคะ ใครๆก็ซื้อได้นะคะเพราะว่าคุณลำไพท่านบอกให้ถ่ายรูปส่งให้ท่านคุณแม่ไม่ถ่ายรูปไม่ไหวค่ะมันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ลงคลิป ให้ทุกท่านได้ดูทั่วโลกเลยชอบผืนไหนลายไหนนะคะ แท็กมาเลยคุณแม่ขายราคายุติธรรมนะคะทุกคนได้เท่ากันหมดนะคะแต่ถ้าถ่ายรูปไปท่านจะได้ผืนละแปดร้อยหรือผืนละเก้าร้อยแต่ถ้าลงคลิป ท่านจะได้ในราคาเดียวกันเพราะว่าพี่สวยลงเปิดเผยได้ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาค่ะต่อมา ต่อมานะคะ เอฟ ซี ของคุณแม่คือคนสำคัญทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ได้ราคาเดียวกันค่ะหกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาทคุณแม่จะไม่ขายคนนู้นราคาแพงขายคนนี้ราคาถูกขายคนนี้ราคาแพงไม่มีนะคะให้ใจค่ะให้ใจ ให้ใจนะคะขายเท่ากันหมดเลยทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกนะคะนอกจากหน้าที่ทองบางทีมีห้าผืนยกห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ได้เท่ากัน เอฟ ทันก็ทัน เอฟ ไม่ทันก็รอโอกาสต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะหกร้อยบาทค่ะหกร้อยบาท ยกให้หมดลดให้สุดเลยนะคะ ยกให้หมดลดให้สุดเลยนะคะ มีแต่ลายสวยๆค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนคร ชอบลายไหนแบบไหนแคปหน้าจอมานะคะ คุณแม่ไม่มีรหัสให้นะคะ ถ้าท่านบอกว่าผืนที่สาม ชอบผืนที่สามผืนที่สี่ไม่ได้ คุณแม่งงมึนตึ๊บ คุณแม่งงมึนตึ๊บนะคะ ท่านต้องแคปหน้าจอเอง ท่านมีไลน์คุณแม่แล้วแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ คุณแม่จะได้จัดให้นะคะ ของเราเยอะค่ะ ของเราเยอะเยอะมาก ของเราเยอะเยอะมากค่ะ ตัวนี้ลายนกยูงค่ะ ลายนกยูง ตัวนี้ลายนกยูงนะคะ นกยูงคู่นะคะ เราจะอยู่เคียงคู่กันตลอดไปนะคะ ลายนกยูงคู่นะคะ เท่าเดิมค่ะ เท่าเดิมหกร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ของคุณแม่ไม่เคยหมดค่ะ ทอมาตลอดทำตลอดค่ะ สวยมากๆนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนนะคะ เป็นงานพรีเมียมนะคะ limited ด้วยนะคะ พรีเมียมก็คือทำอย่างดี limited ก็คือมีลายละผืนนะคะ พูดไม่เป็นตามเบ้านำเขามา เห็นเขาพูดพูดตามเขามานะคะ จริงๆเราพูดไม่เป็นค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ถ้าท่านเข้ามาดูนะคะ ท่านโชคดีมากๆเลย สีส้มนะคะ สีส้ม สีส้มค่ะ สวยมากลายกำแพงเมืองจีนมีผืนเดียว ลายกำแพงเมืองจีนเป็นลายมงคลนะคะ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะกำแพงเมืองจีนนะคะ มีผืนเดียวค่ะ ออกโทนส้มๆนะคะ ออกโทนส้มๆนะคะ ไม่ใช่ชมพูนะคะ ฟังคุณแม่นะคะ ไม่ใช่ชมพูนะคะ ออกโทนส้มชมพูนะคะทนหกร้อยบาทค่ะ ผืนสุดท้ายที่แม่จะยกคลิปนี้ สีม่วงนะคะ ลายหมี่โบราณค่ะ ตอนนี้ออกม่วงอ่อนนะคะ ออกม่วงอ่อนลายหมี่โบราณ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอมาเลยนะคะ แคปหน้าจอหาคุณแม่ได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปผ้าคลุมไหล่พรีเมียมค่ะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่พันสองลดได้เก้าร้อยแต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ลูกอยู่ที่หกร้อยบาท เสียค่าขนส่งครั้งละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนทักหาคุณแม่เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ รอคลิปต่อไปผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่อย่างดีพรีเมียมเหมือนกัน ผืนละสี่ร้อยบาทนะคะ สวัสดีค่ะ